โยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเฟิร์สคุงนะครับ ก็อยู่กับเกม FreeFire นะครับ คลิปนี้ก็ จะมาซื้อ ของในร้านค้าลดนะครับ ผมก็ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็มีเพชรอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง นะครับ จะซื้อกางเกงช้างนะครับ นี่นะครับ ก็ได้มาแล้ว ต่อไปก็ ผมก็จะซื้อเสื้อช้างนะครับ โอเคครับ ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรต่อดี อืม อันเหรียญนะครับ เหรียญโทเค็น อีโวกานะครับ เอาไว้อัพ skin ปืน ไม่ใช่อัพ ถูกละ อัพ เขาเรียกไงวะ ปืนอัพเวล แล้วก็ นี่นะครับ โทเค็น อ่า อะไรอะ เอฟ เอฟ อะ เอาไว้ แลกชุดใหม่ แล้วก็บัตร ตั๋วนะครับ เอาไว้สุ่ม สุ่มนี่ไง เราสุ่มไปนะครับ เกลือชิบหายเลย โอเคครับ อืม ลองใส่ชุดเลยครับ ชุดก็ เท่ใช้ได้เลยนะครับ ก็ดูแบบ ดูสบายจัดอะ มาดูนะครับว่า จะซื้ออะไรได้อีกบ้าง เอาโอ้ยแพงไปว่ะ ไม่ได้ยัง ห้าสิบกล่องนะหกร้อยเพชร เพชรมีจำนวนจำกัดนะครับ ก็ ผมขาดไม่เยอะเองที่แบบ จะอัพแบบ ซองยาว อีโวเวลหกได้ อันนี้ดีกว่า ทำไมมันได้น้อยจังวะ สิบเก้าก็ยังดี สิบเจ็ด ประมาณกลางๆนะ วิทำไมได้ยี่สิบสองเลย ยังเยอะ ก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะเอาหน้ากากไฟหรือว่าหน้ากาก สีฟ้าดี ก็ได้ไปกดรับเพชรมานะครับ ก็มาสุ่มต่อนะครับ หวังว่าแจ็คพอตจะแตกอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่แตกหรอก นี่ไง แล้วก็เซ็งเลย ก็ไม่รู้ว่าจะแลกอะไรดีนะครับ อืม ถ้าหน้ากากไฟมันก็ดูตึงนะ แต่ว่า คือแบบ เขาเรียกไง มันแพงก็จริงแต่แบบ ผมชอบสีฟ้ามากกว่า ชอบสีฟ้านะครับ นี่นะครับ หน้ากาก เขาเรียกว่าหน้ากากอะไรวะ หน้ากากดำอะ สีฟ้าน้ำเงินเนื้อเท่กว่าอีก โอเคครับ ก็แบบ ใส่เข้ากับหัวขาวเลย ลองดูเลยว่ามันใส่เข้าอะไรได้บ้าง แบบ ก็เข้าหลายตัวอยู่ หลายผมอยู่อะ แต่ว่าหัวหัวขาวแบบ original น่าจะดีกว่า ตา น่าใส่กับ ตาขาวน่าจะเท่กว่า โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย